ดีครับพี่น้องมือนี้กาสิไปเปิดร้านนะครับผมฟินคลับอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้นะครับผมก็มีเขาเรียกว่าอะไรบวงสรวงเหรอ บวงสรวงองค์พระพิฆเนศด้วยนะครับผมเข้าร้านนะครับผมเพื่อความสิริมงคล องค์นี้สองร้อยปีแล้วนะครับผมอายุสองร้อยปีแล้วพี่น้อง อันเชิญไปไว้ร้านฟินคลับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเกี่ยวกับงานบันเทิงงานแสดงงานการแสดงงานนี่แหละเต้นเต้นรับเต้นระบำ อันนี้โกกีเขาเป็นคน
บูชามานะคะบูชาอัญเชิญมาจากกรุงเทพเลย
เออบูชามานำพามา จากอ่า
จากโบสถ์พราหมณ์จากโบสถ์พราหมณ์ในราชวังในวังนะคะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามอะค่ะองค์เนี้ยก็คือแบบว่าแบบผ่านหัว
เก่าแก่มากถ้า
แล้วสังเกตดูดีๆคือ
มูลค่าคือหลายแสนมากเลยนะนี่
ใช่จริงๆอ่ะเรื่ององค์นี้นะพ่อสาวไปไหนตอนจะอยู่คาเฟ่แล้วตั้งแต่อยู่คาเฟ่อุดรแต่ทีเนี้ยปุ๊บ
เออ
มันมีความรู้สึกว่า ตอนนั้นมันยังจังหวะมันยังไม่ได้เออทีเนี้ยปุ๊บเอาไปว่าปุ๊บโอ้ยเราจะเปิดฟินคลับพอดีอ่าอาจารย์ที่เรานับถือก็เลยบอกว่าเนี่ยองค์ท่านอยากไปอยู่ร้านฟินคลับ ดูจาก
ไม่ ที่เคยเปิดผ้าไพ่ยังไง
อ๋อเปิดไพ่อ่ะใช่ใช่
เปิดมาเจอท่านเลย
ใช่ก็จะประมาณนี้
นะครับ ไปพี่น้องเปิดร้านฟินคลับย่ามเศร้า
เป็นพระพิฆเนศองค์สีสีดำที่น้อยน้อยน้อยที่จะมีเนาะ
ปกติเป็น
ปกติแล้วก็จะเป็นแบบเป็นสีสีทองสีสดใสอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่
อ่าองค์นี้นะคะทุกคนค่ะก็เลยเรารู้สึกว่าความรู้สึกเราค่ะเหมือนมีความรู้สึกว่าอ่าองค์พ่อนะคะจะไปอยู่ที่ร้านฟินคลับนะคะก็เดี๋ยวจะไปพิธีบวงสรวงกันวันนี้ก็จัดเต็มเลยนะคะมีการอาราตีด้วยมีการเข้าพิธีพราหมณ์แบบเต็มร้อยนะคะโอเคเราไปเจอกันที่ฟินคลับ
มาถึงแล้วนะครับผมสวัสดีนะครับมาถึงหน้าร้านแล้วป๊าด อะไรนี่ festival อะไรนี่ ป๊าดพี่น้อง ได้ปะล่ะ อุ้มก่อนอุ้มมาเด้อไม่ได้เป็นลูกของพ่อนะ เบิ้งที่ไหนพี่น้องทองคนมีแต่เงินมีแต่ทองนั่นนี่ เพิ่น
จากประมาณสิบ
เพิ่นสิมารับเงินรับทองมือนี่ขอปิดยอดหาแสน
พอพามสุดรอ
ร้อย
ไปรุ่น
มาแม่ไปใส่น่ะ
เตรียมพิธี บวงสรวงนะครับพวกเราก็มาครบหมดแล้ว มาทุกคนหมดแล้วนะ อหย่างไรแม่คือจอดสินแลน <laughs> เช้านี้นะครับพิธีบวงสรวงเด้อฟินคลับเด้อ มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อ
นะครับเหลือเวลาอีกสองนาทีนะครับที่เรา
น้องอะไรนี่น้องอะไรนี่ภาษาอังกฤษบอกบอกภาษาอังกฤษดิ
ขอทุกท่านได้เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมใจที่สงบนะครับและระลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านนะครับวันนี้เราได้อัญเชิญองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จผู้เป็นเทพเจ้าแห่งศิลปะการทุกแขนงนะ
บอกเขามาแล้ววะนี่
ปังปังรวยๆครับผมเช่นกันนะครับทุกคน
ครับผู้เป็นบรมครู ของนาฏยศิลป์นะครับและการแสดงทุกแขนงนะครับวันนี้ได้ รับบารมีของพระองค์ท่านนะครับที่จะได้มาประดิษฐานเป็นสิริมงคลณฟินคลับแห่งนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เตรียมตัวให้พร้อมนะครับก่อนที่จะ
ปังปังเช่นกันครับ ร้อนร้อน โอ้ดีนะครับทุกคนที่ฝนไม่ตกนะวันนี้
ก่อนที่จะเริ่มอ่านองค์การบวงสรวงองค์พระพิฆเนศและเทพเทวานะครับ
เห็นในข่าวว่า พายุจะเข้านะครับ แต่ไม่ตกเลย
บอลเหรอนะ บอลเหรอ
ขอให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เจริญมันเหมือนล้านนะ
อ่า รวยๆค่ะ เอฟ ซี มาเม้นกันนะครับ
อีกกี่นาทีคะ
ครบเวลาแล้วสิบเก้าแล้วครับ ตอนนี้เก้าโมงสิบเก้าแล้ว เราจะเริ่ม
ครับผมเชิญ
เริ่มพิธีแล้วนะครับ
โต๊ะพิธีได้เลย
มาแล้วบอดมาแล้ว
นี่บอสมาแล้ว
ว่าเตรียมพร้อมให้มันเรียบร้อย ตัวจะเข้าอีกแล้ว
เอาไป
ไปให้ไปไหมแม่
นะครับก่อนอื่นพวกเราเป็นพุทธมามกะนะครับเดี๋ยวเรา
เอาไปเอายืนไหนล่ะยืนนี่นะ
รัตนตรัยนะครับมาช่วยปกปักรักษานะครับและเป็นสิริมงคลแก่พวกเราผู้เข้าร่วมพิธีทุกคนนะครับถ้าข้างบนเต็มแล้วสามารถลงไปด้านล่างได้นะครับ
บาเบียมามามาเนี่ย
เออ
มาเร็ว
ไปแยกแยกกันไปนะ
ทางนี้นะ อ๋อ ได้ไหมได้อยู่เนาะ
อิมินา สกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นี่นะคะทำพิธีกัน เพื่อความเฮงเพื่อความปัง
เดี๋ยวเพิ่นก็ลง
ยกองค์ท่านนะคะ
เดี๋ยวเพิ่นนี่ก็สิมาบดบังเนาะ
ฝากกดใจด้วยนะคะ เออถ่ายรูปกล้องสดด้วยนะ
โอ้เสียงอะไรวะ
อืม นี่นะคะ
สาธุ สาธุ สา
วันนี้แดดก็แบบเปรี้ยงๆเลยนะคะทุกคน
ธุ อุกาสะอุกาสะข้าพระเจ้าขอเป่าประกาศอัญเชิญไทยเทวราชสุราริศ
แต่ว่าทุกคนก็ร่วมใจที่จะมายืนทำพิธีกัน เออลืมเอาแว่นมา
อันสิ่งสถิตในอมรแท่นแดนสวรรค์ ทุกแห่งห้องช่องชั้นสันคาลัย เยสันตาสันตจิตา
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ทุกคนที่คอมเมนต์
เทพยดาเจ้าเหล่าใดทรงศักดาเดชเป็นจอมเทวันสันตะเทเวศอันเรืองฤทธิ์
อวยพรเข้ามานะคะ สำหรับใครที่วันนี้อยู่ขอนแก่นหรือจังหวัดใกล้เคียงก็มาเที่ยวที่ฟินคลับได้นะคะ
มีกมลสมาธิจิตสงบสงัด ตั้งอยู่ในปัญจเวระวิรัตเป็นสัตตบุรุษติสรณะสรณามีพระไตรรัตน์อันประเสริฐสุดเป็นเครื่องกำจัดภัย
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ไกลอุปัตถวะวิบัติเหตุภุมมาภุมมาสถิตในทิพยนิเวศภูมิมณฑลและเบื้องบนเวหานภากาศเอถะโลกันตะเรวา ทั่วทุกแหล่งโลกธาตุจักรวาลนี้และจักรวาลอื่นคุณคณะคหานัพยาวดาสัพพกาลังผู้ที่หฤทัยชุ่มชื่นคิดควันควายในธรรมตลอดกาล
นะคะพี่เล้งก็มาให้กำลังใจถึง
เอเตอายันตุเทวา
ขอนแก่นเลย อ่า
ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั่วทิพยสถานดังกล่าวนั้นจงพร้อมกันเสด็จลีลาศมาสโมสรณสันนิบาตโรงพิธีบำบวงสรวงองค์พระศรีพเนตรวันนี้นารากนะกมเยเมรุราเชวสันโต
คำว่ามิตรภาพนะคะทุกคน
อะหนึ่งข้าพระเจ้ามีความยินดีขออัญเชิญชวนเทพผู้ทรงฤทธิ์มาหิสวนมาเหสักอันสถิตณทิพยสำนักกนกรัตนพิมานมาอาจเนื้อยอดเข้าสู่เมรุราชบรมพิมาน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยค่ะ
สันโตสันโต ผู้มีบวรสันดานอันสงบระงับบาปดำรงเทวานุภาพด้วยบุญญาภินิหารขออัญเชิญมาสู่มงคลสถานสมาคม มุนิวรวัจนังโสตุมังคัง เพื่อสดับธรรมอันอุดมด้วยสุนทรวาทีแห่งองค์สมเด็จพระจอมมุนีโลกเชษฐ์สาเหตุอันเป็นธรรมที่มีเหตุประกอบสัพเพสุจักกวาเลสุยัคฆเทวาจะพรหมุโน
ขอบคุณค่ะ
ขอไทยเทเวศทั่วขอบเขตสกลจักรวาลทั้งอินพรหมยมกาลยักษาธิราชจงมาช่วยกันสันนิ ยังอัมเหหิกตังปุญญังกุศลใดที่คำจุนชำระจิตให้สำเร็จไตรพิทะสมบัติอันเป็นที่พึ่งแก่ฝูงสัตว์โลกนี้และโลกหน้าแก่ผู้เข้าร่วมพิธีได้ร่วมใจกันบำเพ็ญเป็นเอกฉันท์เพื่อสุขประโยชน์สัพพะตัง อนุโมทิตวาเทพยดาเจ้าจงปราโมทช่วยอนุโมทนาสมคาสาสเนรตา
นะคะแม่ๆก็มา
ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาพร้อมเพียงกันพระมหาระหิตาโหตุ
ร่วมงานกันด้วยทุกคน มีทางน้องน้ำตาล
ขอจงดำรงมั่นอยู่ในความไม่ประมาท
แม่นกนะคะแม่หน่อง
ในอันที่จะรักษาพระพุทธศาสตร์โดยวิเศษวุฒิพระวันตุสัพพทา กะหนึ่งข้ออำนาจสัพพไทยเทเวศจงช่วยบันดาลดล
เลิศมาก
ให้เกิดประโยชน์โสธิพ้นความพิพัฒน์วัฒนาแก่พระพุทธศาสนา
แล้วก็สิบโมงนะคะก็จะ
และประเทศชาติในทุกสมัยโอกาสตลอดกาลศาสนัมปิจโลกันจะเทวารักขันตุสัพพทาและขอจงช่วยอภิบาลพระพุทธศาสนากับชาวโลกให้อยู่สบายคลายโศกเกษมสันด้วยอานุภาพเทวันอารักขาสัตทิงโหนตุสุขีสัพเพ
นิมนต์พระมา ด้วย ยังไงฝากพี่ๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆเด้อ
สัพพสัตตาสัตว์โลกทั้งหลายทั้งน้อยใหญ่จงสุขกายสบายใจอยู่สำราญพร้อมทั้งญาติมิตรบริวารและครอบครัวให้มีความสุขครบทั่วทุกอริยบททุกท่านทุกคนเทอญ ภริตวานเมตังสเมตามปะทัน ตานอวิกิตจิตตาปริตังพนัน ตุนสักเคกาเมจรูเปคิริสิครตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัทุมมหิเคเตนภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเม ยักขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังโมในวรวัจนังสาทโวเม สุนันตุ อาหายาจนกาโล อายัมภทันตา อาหายาจนกาโล อายัมภทันตา อายาจนกาโล อายัมภทัน ตา เกล้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาสุราริศทุกทั่วช่องชั้นฟ้าสรรคาลัยเทพเทวดาเหล่าใดที่ได้ยินคำเชิญคำอัญเชิญของข้าพเจ้าทั้งหลายขอท่านนั้นจงเสด็จลงมายังประรำพิธีสถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นสิริมงคลมหามิ่งมงคลแก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาในโอกาสเปิดร้านฟินคลับในวันนี้โดยนำโดยท่าน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คุณทิติวุฒิวารุณพร้อมด้วยหมู่คณะทั้งหลายขอเทพไทยเทวดาทั้งพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพระจัตุโลกบาลทั้งสี่ทิศเทพไทยเทวดาอันปกปักรักษาเมืองขอนแก่นข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมา ประชุมสโมสรกันณสถานที่นี้เพื่ออำนวยพระพรชัยให้แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาและผู้ร่วมพิธีทั้งหลายจงมีแต่อายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติบริบูรณ์มั่งคั่งในโภคทรัพย์ทั้งปวงสำเร็จในกิจกรรมทั้งหลายธุรกิจการงานก้าวหน้าก้าวไกลตลอดไปด้วยเทอญสาธุ พอจบสักเคธรรมคตตามบทบาททั้งคำอัดคำแปลแรงคานทาน ขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าท้าวเทวา จงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้งสิบหกห้องช่องบน และชั้นฟ้า ขออัญเชิญเสด็จมาทั่วทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุบนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนาบนยอดเขาท้องทะเล บนเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พื้นพระสุธา ในเคหาอารามราชลดหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพญาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษีผู้ทรงฌานจงดลบันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา คลานั้นเทพยดาเจ้าเมื่อได้ยินคำเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พางค่อยเสด็จเหาะลงแล้วตรงมา สู่ยังพื้นพระสุธาปัตภี พางค่อยเสด็จคอยประทับคอยยับยั้ง เสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ในพิธี เนื่องในงานวันนี้จะมีการบวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคล ขอเดชะองค์บรมครูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพไทยเทวดาที่ได้ยินคำอ้อนวอนของข้าพเจ้าทั้งหลายขอจงเสด็จลงมาประทับยับยั้งณบัลลังก์พิธีที่ฝูงข้าพเจ้าได้เตรียมไว้แล้วนั้นเพื่อเป็นสิริมงคลในลำดับถัดไปด้วยเทอญ เดี๋ยวแกะ แกะซีนของไหว้ออกนะครับเดี๋ยวเราจะได้เริ่มพิธีเข้าสู่พิธีพราหมณ์
แดดฉ่ำมากค่ะตอนนี้ ชุดเลิศมากมามาพอฟัง
โอม ศรีคเนศายนะมะ โอมศรีคเนศายนะมะ โอม ศรีคเนศายนะมะ โอมวะกะตุนตมหากายาสุโยโกติชมาปะภานิราวิกนัมกุรุเมเดวาสลวกาเยชุสลวดา โอมวะกะตุนตมหากายาสุโยโกติชมาปะภานิราวิกนัมกุรุเมเดวาสลวกาเยชุสลวดา
หัวเนาะ
โอมวะกะตุนตมหากายาสุโยโกติชมาปะภานิราวิกนัมกุรุเมเดวาสลวกาเยชุสลวดา
บอดบอดคือหัว ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูเรื่อยๆเลยวันนี้ตอนเย็นก็จะไลฟ์บรรยากาศให้ดู
โอมกังกนปัตเยนะโมนะมหะสีสิทธิวินายกนะโมนะมหะอัสวินายกนะโมนะมหะกนปฏิปัปปโมลยา โอม โอม โอม
ณ บัดนี้ข้าพเจ้า ขอกราบอัญเชิญองค์พระมหาคณปติ บุตรแห่งองค์พระศิวะมหาเทพ บุตรแห่งองค์พระแม่ปารวตี ได้เสด็จสถิตณบริเวณ เลขที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับหกสิบห้า ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น สถานที่ประกอบการณสถานที่แห่งนี้ จงบังเกิดความสำเร็จความเป็นสิริมงคล ความมั่งมีเงินทองโภคทรัพย์ความสำเร็จทั้งหลาย จงบังเกิดแก่สถานที่แห่งนี้ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ คณนายกาสัตตกามาสีคเนสายนานมัทันเอกทันตังมหากายังตับตกายาจะสันนิพังลัมโพธดังวิสาลากสังวันเทหังคณนายกังเมายชีกฤษณาชินรังนาคายโย ยาปวีตินังพลินทุสกลังเมาเลาวันเทหังคณนายกังจิตตรรัตนวิจิตรังคังจิตตรมาลาวิภูสิตังกามรูปาปทังเทวังวันเทหังคณนายกังคัจวักตรังสุรเสระสาทังกรณาจามรภูสิตัมปาสางะ กุสัทรังเทวังวันเทหังคณนายกังมูสาโกตมะมารุหยาเทวาสุรมหาเทวาโยทุกามังมหาวีรยังเทวังวันเทหังคณนายกังยักษกินนาระคณธาระวสิทธวิทยาทะไรสสัทธาสตูนมามังมหาพาหุงวันเทหังคณนายกังอัมพิกาหริทยานะทนังมูตะระพิปริเวสติพังภักษะภักษะปริยังมโทนามตังวันเทหังคณนายกังสรววิคณะหารังเทวังสรววิขวะวรปชิตัง
มาค่ะทุกคนมาให้กำลังใจบอสบิ๊กกัน
สรวสิทธิ ปรธาตรังวันเทหังคณนายกังคณาสตกามิทังปุญญังสปเทสัตตังนารสิทธิยันติสรวการติยาวิทยาวานะธนวานะเทวะ นมัสเตพมรูปายะวิษณุรูปายะเตนะมะนมัสเตรูปายะกริรูปายะเตนะมะคเนสปุรเนกรมะยันนะยูนะมะทิกังกริติเตนะสเวนะสรววาตมาปรสมนาโนสตุสัทธามมา ในขณะที่ทุกท่านกำลังถวายอารตีและถวายเครื่องสังเวย ข้าพเจ้าขอถวายพระนามทั้งร้อยแปดเป็นการสรรเสริญองค์มหาคณปติขอพระองค์ท่านโปรดสดับรับฟังและรับการสังเวยบูชาจากเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ โอมวินายกายนมาโอมวิกนราชายนมาโอมโคริปุปุตรายนมาโอมคเนสวรายนมาโอมสกันทานุชายนมาโอมไวอวัยยายนานะนมาโอมภูตายนมาโอมทักษายะทัสักทยักษายนมาโอมทวิตปริยายนมา โอมอคณีคระวัสมิเหนมาโอมอินทรสีปรทายนมาโอมนิพลปรทายนมาโอมสวสิทธิปรยักกายนมาโอมสววัทยายนมาโอมสรววิปริยายนมาโอมสรววัฒมกายนมาโอมสีสิติคทะเตระนมาโอมเมวานิการจิตรายนมาโอมสวายนมาโอมสุทธิปริยายนมาโอมสันตายนมาโอมพรหมจาริเนนมาโอมคชานนายนมาโอมทวายมาตุรายนมาโอมมุนิสักขยายนมาโอมภักตาวิคณวินาสิเนนมาโอมเอกทันตายนมาโอมจตุพระหเวนมาโอมสักดิสัมยุตายนมาโอมจตุรายนมาโอมลัมโพธรายนมาโอมสรุปกรณายนมาโอมเฮรัมพายนมาโอมพรหมวิตมายนมาโอมลีลายนมาโอมภาปตเยนมาโอมกามิเนนมาโอมโสมาสุรยาคณานินมาโอมปาสานะกุสัทรายนมาโอมคุณาติตายนมาโอมสิทธิวินายกายนมาโอมนิรัญชนายนมาโอมอักลัมสายนมาโอมสวยัมสัทธาระจิตตปทายนมาโอมพีจปุรกายนมาโอมอายกตายนมาโอมวรทายนมาโอม